คุณกีรติสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอกวิทยาสวัสดีท่านนักลงทุนครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับผมขออนุญาตเริ่มนะ
ครับ
share screen ก่อนครับโดยคร่าวๆก็คือ จริงๆผมมีความเห็นเหมือนกันนะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แต่เวลาตอนภาคจันทร์วันจันทร์เนี่ยมันน้อยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะยกไปเป็นเย็นวันอังคารคุย
วันอังคาร
เรื่องโควิดนะฮะ ครับว่ามันเป็น
ได้ครับ ได้ครับ
exponential หรืออะไรอย่างนี้ซึ่งเราควรจะดักหน้าไม่ใช่ดูแค่ตรงปัจจุบันนะฮะแต่ว่าเราเริ่มที่ตรงนี้ก่อนว่า
ครับ ถูกครับ
ตัวดาวโจนส์นะ ตัวดาวโจนส์เนี่ยใน daily chart ของดาวโจนส์ก่อนนะครับได้ขึ้นมา สอดคล้องกันจริงๆมันก็ดาวโจนส์ฟิวเจอร์สอดคล้องกับดาวโจนส์มากกว่านะครับยังไงก็ได้เนี่ยภาพที่ออกมาเนี่ย
อืม
การขึ้นไปแถว 3,500 35,000 เนี่ยแล้วเริ่มตกลงมาอย่าง 2-3 รอบแล้วเนี่ยนะให้ระวังว่ามันอาจจะเป็น peak ระยะกลางได้
ใช่ใช่ดาวโจนส์นี่ต้องระวังให้มากครับดาวโจนส์นี่ต้องระวังให้มากบอกก่อนเลยนะครับ
นะ คืออาจจะระวังว่า ครับแต่ทีนี้ในระดับนาทีที่มันลงแรงๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีการสู้เด้งกลับ เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่เรื่องแปลกที่ว่าตรง
ใช่ครับ
34,300 กว่าหรือว่าจะตกต่ำกว่านั้นก็ตามเนี่ยมันมักจะมีการเด้งกลับมาแถว 34,550 ถึง 34,600 ได้เพราะฉะนั้นสมมุติว่าคืนนี้ดาวโจนส์บวกเนี่ยลบนิดหน่อยเลขวันนึงบวกก็ไม่ได้มองว่าความเห็นผมเปลี่ยนไปว่ามันระยะกลางอาจจะเป็นขาลงนะฮะตรงนี้สำคัญเพราะอะไรเพราะถ้าเราไปดูห่างเสงนะครับวันนี้ที่กระชากลงเนี่ย
ครับ
นะครับมันไม่เพียงแต่วันนี้นะครับภาพของ Daily Chart เนี่ยเริ่มลงมาตั้งแต่ นะครับตั้งแต่พีคเมื่อ ประมาณเดือน2นะครับแล้ว zigzag sideway เนี่ยลงมาสร้างฐานเหมือนกับว่าจะกลับเป็นขาขึ้นแต่กลับว่าทำ negative นะครับเริ่มทำ negative เนี่ย ตั้งแต่ประมาณวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับเพราะฉะนั้นพอเราตรวจภาพรวมของตลาดหุ้นบางจุดเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ตรวจบทเนี่ยมันเป็นไปได้ว่า
ครับ
SET Index เนี่ย ระยะกลางนะหรือระยะเป็นเดือนเนี่ย ยังจะอาจจะเป็นขาลง นะครับเนี่ยประเด็นมันเข้าอยู่ที่ตรงนี้ว่ามันอาจจะเป็นขาลงทีนี้เงื่อนไขที่มันจะเปลี่ยนไปเนี่ย
อืม
ผมได้จับเงื่อนไขบางเงื่อนไขแต่ผมขออนุญาตไม่พูดตัวเลขนะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยสมมุติว่าดัชนีขึ้นซึ่งมันคงไม่ขึ้นนะครับ แล้วเอาเป็นว่าอาทิตย์นี้ถ้าขึ้นแล้วกันนะครับ
ครับ
ยังมี resistance สำคัญที่เป็น most pop peak ด้วยนะครับที่ 1,580 ถึง 1,586 นะตราบใด
1,580เดี๋ยวนะฮะคุณกีรติพอดีเวลาคุณกีรติพูดมันใส่หัวไปใส่หัวมาไมค์มันเสียงมันจะสลับไปสลับมาฮะ
โทษครับ
1,500
1,580
ครับ
1,580 แล้วก็ 1,586 ยังเป็นจุดเก่าๆถ้าขึ้นนะครับซึ่งวันนี้มันคงไม่ขึ้นนะครับทีนี้ถ้าหากว่ามันยังไม่ได้ผ่านแดนที่ผมกล่าวเนี่ยให้สันนิษฐานเพื่อความปลอดภัยว่าให้นับคลื่นแบบขาลง
ครับ ครับ ฮะ
นะครับ
อืม
โดยในวันนี้เนี่ยถ้าเราคิดว่ามันถอยเนี่ยนะจะมี2 support ย่อยที่ไม่ค่อยสำคัญที่ 1,561 กับ 1,556 ที่ลุ้นเด้งย่อย อีกครั้งนะครับ
ครับ
1,561 กับ 1,556 ซึ่งลุ้นเด้งย่อย
อืม
ซึ่งภาพของมันเนี่ยจะ
อืม
panic เกินหรือไม่เกินหรือว่าเด้งตามเนี่ยไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่ประเด็นสำคัญในสายตาผมก็คือ ความคิดเห็นที่ต่างเนี่ยผมไม่มองมุมคนอื่นนะผมจะมองมุมแค่ว่าตัวผมเองมองว่าภาพของเซ็ตเนี่ยอยู่ในค่าป๊อปของขาลงอยู่ นะครับในสายตาผมนะดังนั้นเวลาผมจะคอมเมนต์เนี่ยผมจะคอมเมนต์ให้
ครับ
sell on strength แต่อย่างที่คุณเอกพิยาทราบนะครับแล้วก็เวลาลงเนี่ยจุดที่ปลอดภัยจริงๆเนี่ยไม่มีโดยหลักการนะครับแต่ว่าในภาคปฏิบัติเนี่ย
อืม
ถ้าหากเราพยายามเทรดเนี่ยระดับพันผมพูดเผื่อไปเกินวันนี้นะครับระดับ 1,530 ลงมาเนี่ยยังลุ้นเด้งอยู่ นะครับแต่ว่า
แปลว่าเดี๋ยวนะครับคุณกีรติแปลว่าถ้าพูดแค่วันนี้คือ 1,561 แต่ถ้าเกิดพูด เผื่อไม่ใช่วันนี้คือ 1,530 ในการลุ้นเล่นเด้งถูกไหมฮะ
ไม่จำเป็นต้องเป๊ะนะครับแต่ว่าประมาณ 1,535 ลงมามันจะอยู่ในเกณฑ์ที่downside เริ่มน้อยเริ่มมี risk น้อยนะครับแต่ว่า risk ที่น้อยเนี่ยน่าจะเป็นแค่ระยะสั้นนะครับแต่ถ้าถามระยะกลางเนี่ยมันก็ยังเหมือนที่เราเคยคุยกันมาเป็นหลายๆเดือนมาแล้วนะครับตัวเลขก็ยังเหมือนเดิม
ครับ อืม ครับ
โดยคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยจบได้เลยว่าขึ้นเนี่ยขายแต่คงไม่ขึ้นเพราะนั้นกลยุทธ์ที่นักลงทุนกังวลก็คือว่าลงจะขายไหมคำตอบก็คือเวลาลงเนี่ยต้องไปเลือกตัวว่าจะขายยังไงเพราะว่า
อืม
ลงจริงๆแล้ววันนี้จะขายยากเพราะว่าที่เราคุยกันมาตั้งแต่คุยกันมาอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยก็
ครับ
sell on strength อยู่แล้วโดยหลักการจึงไม่น่าจะมีหุ้นเยอะให้ขายนะยกเว้นคนที่
ครับ
พัวพันแล้วก็ติดอยู่ยอมรับว่าจะทำอะไรลำบากต้องอัปเดต day trade แต่อย่างไรก็ตามโดยหลักการคือ sell on strength นะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ราคาจริงๆเนี่ยแล้วพอมันลง over เนี่ยมันคือการเข้าไปเก็งกำไรแล้วรอเด้งแล้วขายพร้อมกันนะครับแต่หลักใหญ่ๆเนี่ยคือ
ครับ
sell on strength เพราะนั้นลงมา support 1561 1556 ไม่ได้สำคัญนะครับลุ้นเด้งเพื่อเอาไว้ขายนะครับและจุดใหญ่ๆของการซื้อ ยังไม่มีโดยหลักการของเซ็ตแต่รายตัวเนี่ยอาจจะเก็บ หุ้นที่ หุ้นไฟฟ้าแรงๆที่ขึ้นไปแรงๆอาทิตย์ที่แล้วแล้วมีการลงมาแรงๆอาทิตย์นี้น่าจะสวนได้
ครับ
นะครับประมาณนี้ครับคุณเอกพยายามมีอะไรให้ผมเสริมไหมครับ
ครับ ไม่มีครับเดี๋ยวเราคุยกันเต็มๆวันอังคารครับก็คือพูดง่ายๆระยะสั้นเอาคร่าวๆจากคุณกีรติ156กว่าระยะวันต่อไป153กว่าเอาคร่าวๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกันตอนเย็นครับขอบคุณครับคุณกีรติครับเช้านี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ